พลังรักจำไว้นะลูกศิษย์ครูตอนไหนที่คุณไม่มีเงินตอนไหนที่คุณเงินไม่พอใช้ตอนไหนที่คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตตอนไหนก็ตามที่คุณแบบมืดแปดด้านแล้วนึกอะไรไม่ออกให้คุณบอกรักอาชีพที่คุณทำงานที่คุณทำสินค้าที่คุณขายบอกรักลูกค้าบอกรักบ้านช่องห้องหับบอกรักออฟฟิศบอกรักสิ่งที่คุณอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ต้องมีเหตุผลคุณจะรักใครสักคนคุณต้องหาเหตุผลรักเขาไหมรักคือรักมันเป็นสิ่งที่อธิบายด้วยภาษาด้วยตรรกะไม่ได้ว่ะรักคือรักมันอยู่ในนี้ว่ะและจะรักงานที่คุณทำอยู่ไม่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมกูต้องรักวะเนี่ยเจ้านายกูก็ขี้วีนเพื่อนร่วมงานกูก็เฮงซวยเงินเดือนกูก็ไม่ขึ้นนี่เลยเป็นเหตุผลที่คุณต้องเกลียดสิ่งที่คุณทำอยู่หรอลองหาข้อดีของเจ้านายบอกรักเขาลองมองเพื่อนร่วมงานด้วยสายตาที่เข้าใจเขาว่าเขาต้องเจออะไรเผชิญหน้ากับอะไรแล้วลองส่งความรักสั่นสะเทือนไปให้เขาลองรักโต๊ะทำงานไอ้เก้าอี้ทำงานที่คุณนั่งเก่าเก็บมาเนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วนั่งตำแหน่งเนี้ยไม่ขึ้นตำแหน่งสักทีลองรักลองบอกรักการที่คุณจะได้ของใหม่ไม่ใช่คุณถีบหัวคนเก่าถีบหัวของเก่าแล้วว่าจะไปเอาของใหม่ไม่ใช่ตรงกันข้ามยิ่งคุณส่งพลังความรักให้สิ่งที่คุณมีอยู่มากเท่าไหร่แล้วคุณอยากได้อะไรใหม่ๆมันจะมาไวกว่าที่คุณคิดนี่คือกฎแรงดึงดูด